ลำพูนเนี่ยมีอัตราการฆ่าตัวตายที่สูงติดอันดับต้นๆของประเทศ
กลุ่มจิตเวช จากกลุ่มเปราะบางเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ย จะมีแนวโน้มเรื่องของการ ฆ่าตัวตายเป็นอันดับแรกเลย
ใช่ปัญหาหลักแกคือหนี้สิน
รุนแรงครับเพราะว่าปัญหาหนี้สินปัญหาที่มันไม่มีทางออกนะครับปัญหาอาชีพที่ชาวบ้านไม่มีทางเลือกครับก็คือต้องปลูกมะม่วงลำไย เพราะว่าความเชื่อว่าสักวันหนึ่งมันจะกลับมาดี
ลำพูนคือลำไย ลำไยคือลำพูนเงี้ยก็คือมันจะเจอสภาพปัญหาอย่างนี้ตลอดแต่ทุกคนไปต่อไม่ได้ไง
เราอยากจะเห็นชุมชนเนี่ยเป็นชุมชน ของผู้คน ที่มีความสุข มีรอยยิ้มแล้วก็มีอาชีพ แล้วก็มีสุขภาพดีมีอาหาร ปลอดภัยนะครับ
ในพื้นที่ของตำบลวังผางเนี่ยค่ะมันมี เป็นลักษณะของอาชีพด้านเกษตรกรรมอยู่ซะส่วนใหญ่ ที่หนักเลยก็คือในเรื่องของเกษตรกรรมที่มีภาวะหนี้สินจากการ ลงทุนสิ่งต่างๆเนี่ย ก็คือไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นต้นทุนที่สูงขึ้นทุกวันนี้ค่ะก่อให้เกิดหนี้สินมากขึ้น ในส่วนของการเกิดหนี้สินภาวะเศรษฐกิจไม่ดีและส่งผลต่อสภาพจิตใจและความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่ค่ะก่อให้เกิดภาวะซึมเศร้าในพื้นที่บางคนก็แสดงออกมาเลยว่าไม่ไหวแล้วนะบางคนก็เก็บอยู่ในใจอยู่นะคะทางพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน่วยงานแล้วก็ในส่วนของภาคประชาชนก็เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้มากค่ะ
เราเลย มานั่งคุยกันในกลุ่ม ผู้นำในพื้นที่กลุ่มคนที่เขามีแนวคิดที่จะ เอาชาวบ้านออกมาจากหลุมดำตรงนั้นน่ะเฮ้ยเรามีวิธียังไงบ้างวะ
คือเราเป็นคนในพื้นที่ด้วยไง เป็นข้าราชการในพื้นที่แล้วก็เราอยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงไงคะ เพราะว่าเราก็คือลูกเกษตรกรใช่ไหมคะก็คืออยู่ในวังวนที่บอกเนี่ย ก็คืออยากจะเห็นให้พื้นที่ของตัวเองเนี่ย มันมีความเปลี่ยนแปลงในระยะยาวอย่างยั่งยืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้มีการประชุมหารือกัน ไม่ว่าจะเป็นส่วนของโรงพยาบาลรพสต.2 แห่ง แล้วก็ ธนาคารในพื้นที่นะคะซึ่ง ธนาคารในพื้นที่ส่วนราชการต่างๆค่ะก็แต่งตั้งกันเป็นคณะกรรมการ เพื่อที่จะพิจารณาช่วยเหลือกัน ในระดับตำบลก่อนเนี่ยค่ะ อสม.ลงไปเป็นกลไกตรงนี้ก็คือเฝ้าระวังอะค่ะว่าเฮ้ยคนนี้มีพฤติการยังไง มีอารมณ์มีอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะมีความสุ่มเสี่ยงในด้านไหนจากนั้นก็คือจะให้อสม.ที่ว่ารับผิดชอบแต่ละหลังคาเรือนนะคะลงไปพูดคุยลงไปพบปะลงไป แทรกซึมรับทราบสภาพปัญหาในพื้นที่เขาเงี้ยค่ะ
ฝ่ายอสม.แต่ละคุ้มนะคะ จะดูแลประมาณ 8-9 หลังคาเรือน หนักสุดก็ 10 หลังคา ใน 10 หลังคาเนี่ย ทางรพสต.ก็จะมีไอใบที่ประเมิน ภาวะ ซึมเศร้า ในแต่ละคนในแต่ละบุคคลที่จะลงไปดู 10 ข้อเนี่ยเกินไป 6 ข้อหรือยัง 7 ข้อหรือยัง เข้าข่ายหรือยัง
จากนั้นดูแล้วไม่ชอบมาพากลมีพฤติการสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะ ฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยค่ะก็จะส่งสัญญาณไปให้ทางรพสต.ที่รับผิดชอบในพื้นที่แล้วก็ส่งข้อมูลมาให้ทาง แผนก จิตเวชของโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็หมอจะมาแล้วก็ดูแลเบื้องต้นด้วยการให้ทานยาอะไรประมาณนี้
จิตอาสาเรื่องกลุ่มเปราะบาง จิตอาสาเรื่องภาวะหนี้สิน เขาจะใช้วิธีการทำงานแบบเป็นวิถีธรรมชาติ ไม่ได้ว่าจะเอาเอกสารมา checklist อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเป็นระบบการพูดคุยกัน ยามแลงเนาะยามตอนเย็นนะคะ อาจจะมีลักษณะเป็นล้อมวงทานข้าว คนสนิทกันน่ะ ว่าคนเนี้ยบุคคลคนเนี้ยคิดยังไง อันเนี้ยบางครั้งก็จะแสดงออกมาเลย แล้วก็ใช้วิธีการจากจิตอาสาตรงนี้ค่ะ ที่อยู่ในพื้นที่ของเราทำงานทันทีปรึกษาโดยด่วนโดยประสานอสม.อสม.ประสานปรึกษาไปในระดับที่สูงขึ้นก็คือเป็นระดับผู้นำในพื้นที่ปรึกษาไปทางรพสต.อีกขั้นแล้วก็เอาคุณหมอจากจิตเวชจากโรงพยาบาลลงพื้นที่โดยตรงวันนั้นเลย ก็จะลดความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่
ทางเทศบาลเรามีทีมนิติกร ซึ่งท่านใจดีมาก ท่านก็จะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องไอ้หนี้สินนอกระบบทั้งในระบบ เอาธกส.มาเชื่อมโยงต่างๆ มาช่วยทั้งในชุมชนนะ ทั้งสวป.ทั้งอะไรทั้งหลายต่างๆก็ มาร่วมกัน
อยู่ที่นี่แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่ามีอะไรเข้ามาปรึกษาได้นะนิติกรให้คำปรึกษาได้ ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ2ราย3ราย ก็อยากพูดคุยอะค่ะอยากเข้าไปสัมผัสสุขภาพจิตเขาด้วยว่าสุขภาพจิตเขาเป็นขนาดไหน ในขณะเดียวกันในทางกฎหมาย เป็นไปถึงระดับไหนแล้วขั้นตอนไหนแล้วมันอาจจะมีช่องทางหรือแนวทางที่อาจจะแก้ไขได้อาจจะช่วยเหลือไม่ได้ถึงขั้นว่าให้หมดหนี้หมดสินไปเลยแต่อาจจะช่วยเหลือว่าเป็นช่องทางหรือแนวทางที่เขาจะได้ผ่อนคลายลงบ้างอาจจะไม่ถึงขั้นต้องตัดสินปัญหาด้วยการฆ่าตัวตาย
พอพี่ได้มาลงทำกับสสใช่ไหมคะ พี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นข้อมูลที่ดีมากเลยนะเว้ย ถ้ามองในประเด็นยุทธศาสตร์ใช่ไหมมีการประมวลผลทุกปีการปรับปรุงข้อมูลทุกปีใช่ไหมคะเราก็จะได้รู้ถึงสภาพปัญหาอย่างแท้จริงเลยค่ะเพื่อที่จะนำมาขับเคลื่อนในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ได้อย่างตรงประเด็นค่ะตรงเป้าหมายเลยค่ะ
ในโซนนี้นะคะก็คือเป็นโรงเรือนจำนวน 20 โรง 80 แปลงนะคะ อันนี้ ในส่วนของเทศบาลเนี่ยค่ะมีนโยบายในการส่งเสริมอาชีพ แล้วก็สร้างอาชีพให้กลุ่มเปราะบางนะคะ ผู้ด้อยโอกาสให้มีอาชีพมีรายได้นะคะ
ผักที่เราปลูกอะค่ะก็จะเหมือนมีตลาดรองรับทุกตัวเนาะเราก็จะคัดสรรตัวที่มีผู้ค้าผู้ซื้อเข้ามาติดต่อไว้เพื่อที่จะปลูกแล้ว สินค้าพวกนี้ค่ะก็จะมีที่ไป ชาวบ้านที่เข้ามาทำที่นี่ก็จะสามารถปลูกแล้วก็ขายได้เลยแล้วก็ทำเงินได้เลยค่ะ
แม่กำลังไปไหนเนี่ยฮะ
ไปแปลงอัญชันจ้ะ
ไปเก็บอัญชัน
จ้ะ ดีคือว่า มันดูแลง่ายมันปลูกง่ายมันขึ้นไว แล้วมันก็จะได้เก็บไว จะได้เงินก่อนเพื่อน ไม่ต้องดูแลเยอะ
ถ้าเป็นพวกไอ้ ลำไยพวกนี้เป็น
พวกลำไยเหรอก็รอไป1 ปีถ้าพ่นสารไปมันไม่ออกก็8 เดือนกว่าจะได้ ถ้าพ่นสารไม่ออกก็ เรียบร้อยเลยไม่ได้สักบาท มันเป็นรายได้ที่ แน่นอนที่เราจะต้องได้ และจะมีเงินใช้จ่ายภายในครอบครัว คือมันมีทุกเดือนน่ะแม่ก็เป็นหนี้เหมือนกันแต่แม่ก็ใช้ไป เป็นปีเป็นปีไปบางทีถ้าเราปลูกผักกินเองเนี่ยมันก็ประหยัดไปแล้วเราก็มีรายได้ทางนี้อีกเราก็เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้ใช้หนี้อีกแล้วก็ค่าใช้จ่ายภายในบ้านมันก็เหลืออยู่นะ
ซึ่งปัญหาทุกอย่างทั้งหนี้สินทั้งสภาวะจิตใจมีในส่วนทุกคนมีส่วนช่วยเหลือได้หมดมีทุกหน่วยงานที่จะเข้ามาช่วยเหลือจะพยายามพูดให้ชาวบ้านเข้าใจในลักษณะแบบนี้ละ เขาไม่อยากให้ ชาวบ้านหลังคาอื่นๆต้องมีการสูญเสียในรูปแบบนี้อีก เขาจะพยายามเข้าจนถึงที่สุดในของแต่ละบ้านแต่ละหลังคาเรือนเพื่อที่เปิ้นจะได้มองตัวเองว่า ตัวเองมีค่ามากสำหรับคนในครอบครัว ที่จะต้องอยู่ร่วมกัน
เจ้าคนรอบข้างก็ดี ก็ช่วยเหลือกันนี่แก ช่วยเป็นกำลังใจให้กัน มันก็ดีพอได้ขึ้นอย่างนักหน่อย แต่อยู่คนเดียวนี่ก็ขึ้นหน่อยนึงนี่
โครงสร้างทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะเกิดไม่ได้เลยถ้าเราไม่มี เครือข่ายทางสังคมนะครับโดยเฉพาะ กำนันผู้ใหญ่บ้าน นะจิตอาสาต่างๆอย่างเช่นอสม.นะครับชุดชรบนะครับแล้วก็ทาง แกนนำในเรื่องของชุดรักษาความสงบอพปรนะครับแล้วก็กลุ่มสตรีแม่บ้านนะครับกลุ่ม ในเรื่องของกลุ่มกาชาดแล้วก็กลุ่มหลายๆกลุ่มนะครับที่อยู่ในพื้นที่เราเนี่ยทำให้ทุกคนนะครับได้เห็นนะครับ ในความ ร่วมมือแล้วก็อนาคตของความสำเร็จเรื่องนี้นะครับคิดว่าชุมชนเราเนี่ยจะเป็นชุมชนที่ คนมีความสุข คนจะไม่คิดฆ่าตัวตายเพราะว่า สังคมมันเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับตามแนวทางของ สหประชาชาตินะครับที่มุ่งเน้นในเรื่องของการที่ จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับเราก็เป็นหนึ่ง ในหน่วยงานท้องถิ่นนะครับที่ จะดำเนินตามแนวทางของสหประชาชาติเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง